สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าแล้วนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอกับช่องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะเนาะเป็นไดแน่คะอยู่ดีมีแฮงบอจ้ะนั่นล่ะค่ะวันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวก็จะมาพูดถึงสาวน้อยนะคะแอบรักหนุ่มใหญ่ในต่างแดนนะคะ สาวน้อยอันสาวไทยในต่างแดนชีวิตจริงของเขานะคะเปรี้ยวได้ขออนุญาตแล้วก็ออกมาเผยแพร่เล่าเรื่องราวเพื่อเป็น อุทาหรณ์สอนใจสาวไทยถ้าเฮาถูก พบรักหรือว่าเฮาได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนแล้วเกิดปัญหาสิ่งต่างๆตามมาในชีวิตของเฮา เฮาสิให้เฮาคิดจังใดสิให้เฮาใช้ชีวิตแบบใดฟังไว้ค่ะสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีเฮาก็ เอาไปใส่ในชีวิตจริงของเฮาแต่สิ่งใดเป็นสิ่งที่บ่ดีเฮาก็อย่าได้ทำตามนะคะเปรี้ยวเองก็แค่เป็นส่วนกลางที่ออกมาเล่าสู่พี่น้องได้ฟังได้ชมนะคะสิ่งใดที่เปรี้ยวพูดผิดพลาดหรือไปพาดพิงท่านใดให้ท่านได้รู้สึกระทมหัวใจเปรี้ยวก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้การใช้ชีวิตค่ะพี่น้องคะนั่นล่ะค่ะตอนที่ห้าแล้วเนาะค่ะอัน สาวน้อยคนนี้เนาะคะก็ได้ใบอยู่เนาะคะเนาะได้ใบอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะการได้ใบอยู่ในประเทศประเทศสวีเดนนี่ก็เป็นอีหยังที่มั่นคงนะคะเฮาก็จะได้รับสิทธิพิเศษหลากหลายอย่างนะคะเป็นหยังจังพี่สาวจังลุกขึ้นมาอยากให้น้องสาวได้ใบอยู่แม่นบ่คะเนื่องจากว่าเวลาที่น้องสาวป่วยนะคะ พี่สาว ก็เป็นต้องเป็นคนพาไปหาหมอนะคะผู้ชายจะบ่สนใจ คือมาทำงานนะคะผู้ชายนี่ก็จะเป็นอีหยังที่แบบว่าให้ทำงานนะคะให้ทำงานให้เขาเวลาเจ็บเวลาที่น้องเขาบ่สบายนะคะผู้ชายก็จะเป็นแบบว่า เป็นหยังคือป่วยดูแท้ คือฝรั่งกับคนไทยการถูกเลี้ยงมาต่างกันนะคะบางคนก็จะนุ่มนวลบางคนก็จะใส่ใจภรรยานั่นคือพื้นฐานครอบครัวของคนเฮาแตกต่างกันค่ะ จริงๆแล้วปกติแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้นะคะเขาผู้ชายเขาเป็นคนที่ใส่ใจภรรยาฮักลูกฮักเมียดูแลครอบครัวเป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วค่ะเป็นพ่อบ้านที่น่ารักนั่นเองนะคะแต่จะมีแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งแค่นั้นนะคะที่ประพฤติหรือปฏิบัติกับผู้หญิงที่แตกต่างกันไปนะคะนั่นก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆแล้วก็การถูกเลี้ยงมานั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะหลังจากที่ พี่สาวนะคะพาน้องสาวไปหาหมอดุๆนะคะมันก็เป็น ธุระนะคะคือ คนที่มาใส่ในชีวิตในต่างแดนนะคะเขาก็อยากให้ สามีหรือแฟนดูแลภรรยาของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะก่อนที่จะไปขอความ ช่วยเหลือจากครอบครัวอื่นเพราะครอบครัวอื่นเขาก็ต้องดำรงชีวิตต่างกันนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ปัญหาต่างๆเขาก็จะซอยกันใน ในสถานะที่ว่าซอยได้ก็ซอยบ่แม่นว่าซอยจนเยอะเกินไปนะคะนั่นแหละค่ะก็จะอธิบายให้ฟังจะได้รู้ว่าการเป็นอยู่ในต่างแดนเป็นยังไงนะคะ ผู้ชายคนนี้บ่สนใจค่ะแต่ผู้เด็กน้อยคนนี้นะคะก็คือความมักความหักก็คือก็ยังยอมทนอยู่จนได้ใบอยู่นะคะ เขาก็เลย ได้สิทธิพิเศษได้ไปหาหมอได้ไปอีหยังถ้าเขาบ่มีใบอยู่การหาหมอนะคะ ครั้งหนึ่งที่น้องคนนี้ไปหาหมอน้องคนนั้นจะมีปัญหาทอนซิลอักเสบหรือว่าอย่างไรไปหาหมอ คุณหมอไปหาคุณหมอนะคะแค่อ้าปากให้คุณหมอเบิ่งว่า มีอีหยังในลำคอหรืออีหยังสิบห้านาทีพี่น้อง สองพัน ครูนูที่น้องคนนี้จ่ายนะคะแล้วพี่สาวเขาก็ เลยมีความเห็นว่ามันบ่ถูกบ่ควรนี่แหละคือเป็นเหตุผลถ้าได้ใบยูนะคะค่ารักษาพยาบาลฟรีค่ะ แล้วก็ได้ได้เป็นสิทธิเหมือนกับคนประเทศเขาก็จะได้มีการเรียนฟรีแล้วก็จะได้ สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายแล้วก็มองเห็นว่าในอนาคตจะได้เอาลูกสาวมาอยู่มาเรียนนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะคือการวางแผนไว้ให้คนภายหลังคนข้างหลังนะคะ แล้วน้องเขาเองก็มีความคิดเห็นว่า ถ้าในเขาได้เลือกที่จะเดินทางนี้มาแล้วนะคะน้องเขาก็บ่อยากมีผู้ใหม่นะคะบ่อยากเปลี่ยนบอกง่ายๆซะบ่อยากเปลี่ยนหลายผัวพี่น้องก็อยากมีผัวเดียวเมียเดียวนั่นแหละค่ะ แต่มันถึงจุดจุดหนึ่งคนเฮามันก็ต้องเลือกมันบ่คะนั่นล่ะค่ะพอได้ใบยูอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะคะผู้ชายก็เริ่ม ไว้เนื้อเชื่อใจเริ่มคือย่านไงคะย่านผู้สาวถิ่มเพราะว่าเอี่ยเขาเป็นลักลับโตมาฮอดบ้านแล้วก็เว้าคู่ว่าสิหาผัวใหม่ให้หลายเที่ยเด้อค่ะทะเลาะกันบาดใดขนาดได้ใบยูเนี่ย พี่สาวก็ไปรับเลยค่ะฮอดหม่องนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาย้าน เพราะว่าเฮ็ดอีหลีค่ะ พี่สาวเป็นคนที่แบบว่าสิว่าเผด็จการบ่บ่บ่เว้าหลาย เห็นอกเห็นใจทั้งคู่ แต่ถึงเวลาแบบ bestäm นะแหมคะจะต้องทำจั่งซี้ คือเขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคนแบบเว้าปึ๊บต้องทำบ่แม่นสิมาเหลาะแหละจั่งซั้นน่ะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ฝรั่งเขาเกรงใจนั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะเพราะบัดที่ตานี้เนาะค่ะน้องคนนี้ก็ได้เริ่มเรียน เริ่มเรียนนี่เขาเรียนเองอยู่บ้านเลยค่ะพี่น้องเรียนภาษา ผู้ชายก็ประคบประหงมขึ้นได้บัดนี้ย้านผู้หญิงหนีจาก แต่ในทางเดียวกันเจ้าของก็บ่เลิกเจ้าชู้พี่น้องก็เฮ็ดโตคือเก่านั่นล่ะ แต่ผู้หญิงก็เริ่มทำใจได้แล้ว เพราะว่าได้ใบอยู่แล้วนะคะ คนเฮามันใช้ชีวิตอยู่นำกันมาเป็นสิบปีเนาะพี่น้องเนาะความรักความมัก มันก็รักกันไปอีกทางเลยค่ะ รักแบบเพื่อนคู่คิดนะคะ คือฉันห้ามเธอบ่ได้ฉันพยายามแล้ว เขาก็เลยอยู่ในสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนที่ดีต่อกันคืออหย่างฮู้บ่คะเขาแยกห้องกันนอนค่ะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของเขา เขามักแนวใดก็ให้เขาเฮ็ดไป ผู้ชายคนนี้มัก มักที่จะรื่นเริง มักที่จะมีแฟน มีกิ๊ก มีผู้สาว เมียก็เริ่มปล่อย อ่ะ อยากทำอหย่างคุณทำไป ในโลกของคุณ ฉันก็จะอยู่ในโลกของฉันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อ่าน้องคนนี้ก็เลยกลายเป็นคนมาพัฒนาตัวเอง หันหันหน้าหันตาเขาไปทำงาน ไปบริหารธุรกิจให้สามีให้แฟนนั่นเองนะคะสัมบู เขามาใช้ชีวิตสัมบูเป็นแฟนกันโดยที่บ่ได้แต่งงาน ถามว่าเป็นหยังบ่แต่งงาน ผู้ชายคนนี้เคยขอน้องคนนี้แต่งงานค่ะ แต่น้องคนนี้ขอใช้เวลาพิสูจน์ใจก่อนเนาะค่ะเนาะ เขาก็เลยหันตัวเองมาดูแลตัวเอง แล้วก็ทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวก็ทำหน้าที่ภรรยาให้ดีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็หวังในใจลึกๆว่าแฟนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แต่แฟนก็บ่เปลี่ยนแปลงเลย เขาก็เลยใส่ในฐานะว่าอยู่กันแบบเพื่อนไปก่อน แล้วก็เบิ่งกันต่อไปว่าจะเป็นจั่งใด มาติดตามตอนต่อไปค่ะว่าชีวิตน้องคนนี้จะเป็นจั่งใดอีกนะคะ หลังได้ใบอยู่นะคะ หลังจากที่เขามาดูแลแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็มาพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ผู้ชายคนนี้เขาก็ยังจะหยุดได้บ่เรื่องราวที่เปียวออกมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังเป็นเรื่องราวจริงเนาะค่ะเนาะได้มาปรับให้มันดูซอฟต์ลงเพื่อที่จะบ่ได้เกิดความรุนแรงหรือสิ่งที่บ่น่าฟังนะคะเปียวขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและเอ็นดูช่องน้อยๆของเปียวฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องเปียวแน่เด้อค่ะเปียวจะได้ออกมาเฮ็ดผลงานดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีก ถ้าสิ่งใดที่เปียวเฮ็ดแล้วบ่เป็นการดีก็อย่าได้ปฏิบัติตามเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ
Like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.